ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับคร่าวๆของรีโมท2รุ่นนะครับ ตัวนี้สำหรับไว้ควบคุมพวกแอร์เวลารีโมทเราหายนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นรีโมทควบคุมทีวีเครื่องเสียง ตัวนี้จะเป็นลักษณะ learning คือรีโมทท่านต้องยังไม่หายนะครับ แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะเก็บเอาไว้กันเด็กเล่นอะไรเงี้ย บางฟังก์ชันเราอาจจะไม่ให้ลูกค้ากด อาจจะไว้ที่ร้านตัวหนึ่งแล้วก็เก็บสำรองไว้ เพราะตัวนี้มันไม่แพงเริ่มที่แอร์ก่อนนะครับ รีโมทแอร์ตัวนี้ก็จะมีโค้ดให้นะครับ ตามยี่ห้อ Samsung LG อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีคู่มือให้ในนี้ จากนั้นวิธีการก็คือเราใส่ฐานเข้าไปนะครับ กดปุ่มเซตค้างไว้ กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วก็มันจะมีโค้ดอยู่ด้านล่างขึ้นมา ให้เราเลื่อนโค้ดไปตรงกับรุ่นที่เราต้องการ หรือรุ่นของแอร์ของเรา แต่เท่าที่ผมดูบางครั้งมันอาจจะไม่มีรุ่นของเรา แต่ละยี่ห้อดังๆมันจะมีไดกินก็มีเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเรียงตามตัวอักษรอยู่แล้วนะครับ LG นะครับ มิตซูน่าจะมีเกือบทุกยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าไม่มีถามว่าทำไง ผมเคยลองก็คือไม่มีก็คือ กดปุ่มเซตค้างไว้นะครับ แล้วรหัสโค้ดข้างล่างเนี่ย ผมก็กด แล้วก็กดเลื่อนโค้ดนี่เรากดลูกศรขึ้นลงนะครับ เลื่อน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 ไป เมื่อโค้ดมันถึงมันตรงกับไอแอร์ที่มันรับได้นะครับแอร์ของเรา มันก็จะดังตืดๆที่เครื่องแอร์ของเราเลยนะครับ เมื่อโค้ดมันตรงเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้เลยนะครับสั่งเปิดปิดได้เลยไม่ต้อง learning ตัวนี้ไม่ต้อง learning แต่อาศัยหลักการจูนโค้ดนะครับ ส่วน learning ตัวนี้ <coughs> วิธีการใช้งานก็คือเราสามารถเลือกได้แล้วถ้าเราจะตั้ง <coughs> ทีวีก็กดปุ่มทีวีตัวนี้ กดค้างเอาไว้เลยนะครับ กดค้างเอาไว้เขาก็จะเข้าสู่โหมด learning จากนั้น <coughs> เราก็เอารีโมทอีกตัวหนึ่งที่จะ learning ครับ มากด สมมติกดเลขหนึ่งเมื่อเรากดเลขหนึ่งเสร็จปั๊บนะครับ มันอยู่สู่โหมด learning เราก็กดเลขหนึ่งของรีโมทนะครับทีวีตัวหลักของเรานะครับ ก็คือเป็นการโปรแกรมลงไปให้ตัวนี้เรียนรู้โค้ดของอีกรีโมทหนึ่งนะครับ เป็นการ learning นะครับ ลักษณะ learning โอเคนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าการใช้งานจริงเดี๋ยวค่อยแนะนำให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ